ขอกราบ นอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรมญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น ข้าพเจ้าได้ทูลถาม คำถาม แด่พระองค์ท่าน ดังนี้ว่า พระพุทธเจ้าเจ้าขา ถ้าเกิดว่า บุคคล ผู้ที่ยัง ไม่ หลุดพ้น ยังไม่ดับจากกิเลสตัณหานั้น เขาจะสามารถมีความสุขได้หรือไม่ หรือความสุขจะมีในคนที่ยังไม่พ้นทุกข์ ไม่ดับจากกิเลสตัณหานั้นได้หรือไม่เจ้าคะ เมื่อข้าพเจ้าทูลถามแล้ว พระองค์ท่านก็ตอบกลับมาดังนี้ว่า
พระยาธรรมเอ๋ย บุคคลผู้ใดก็ตาม ที่ยังไม่พ้น จากกิเลสตัณหา บุคคลผู้นั้น ก็ยังไม่พ้นจากกองไฟ ซึ่งยังแผดเผา ทำให้ตนนั้นเร่าร้อนอยู่ ไฟ คือราคะ ไฟ คือความโลภความโกรธและความหลง ความรัก สิ่งต่างๆเหล่านั้น คือเชื้อไฟ และเป็นเหตุ ของการเกิด ไม่ว่าเรานี้ จะไปเกิด อยู่ในที่แห่งไหน ในวัฏสงสารนี้ เชื้อเพลิงเหล่านั้น หากยังมีอยู่ในเรา เราก็จะไม่สามารถ พบความสุข ที่แท้จริงได้พระยาธรรมเอ๋ย เพราะความสุข ที่เราดิ้นรนแสวงหา ก็ยังจะเป็นความสุข ที่ประกอบไปด้วย เชื้อต่างๆคือความรัก ความโลภ ความโกรธและความลุ่มหลง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ ก็จะนำพาเรา ไปพบประสบเจอ แต่กับความทุกข์ พระธรรมเอ๋ย บุคคล ผู้ที่ยังไม่เอาตน ออกจากเชื้อเพลิงเหล่านี้ ไม่สามารถ ที่จะมีความสุข อย่างแท้จริงได้หรอกลูกเอ๋ย เพราะสิ่งที่เขา เข้าใจและคิดว่า เป็นสุขเหล่านั้น แท้ที่จริงแล้ว มันก็มีแต่ ความทุกข์ทั้งนั้น เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น มันไม่ใช่ของเที่ยงแท้ มันไม่มีอยู่จริง และมัน ไม่มีที่สิ้นสุด จึงนำพาดวงจิตของเขา ไปเจอแต่ กับความทุกข์ ทุกข์ เพราะว่ามันเกิดขึ้นมาแล้ว และมัน ก็ต้องดับไป การเกิดขึ้น ในสิ่งที่ตนนั้น ชอบบ้าง ไม่ชอบบ้าง และสิ่งที่ชอบหรือไม่ชอบนั้น ก็คือการปรุงแต่งต่างๆซึ่งเป็นสาเหตุ แห่งทุกข์ เกิดขึ้นแล้วจะดับไป อยากให้ดับไปบ้าง ไม่อยากให้ดับไปบ้าง สิ่งเหล่านั้น คือความอยากที่ก่อเกิดจากการปรุงแต่ง เมื่อเราอยากให้มันดับไป แต่ยังไม่ถึงเวลาที่มันจะดับ เราก็เป็นทุกข์ เมื่อเราไม่อยากให้มันดับไป แต่ถึงเวลาแล้ว ที่มันต้องดับต้องเสื่อมสลายไปมันก็จะดับ การพลัดพรากจาก ก็ก่อเกิดขึ้นอยู่ในนั้นอีก สิ่งทั้งหลายเหล่านั้น จึงเรียกว่า เป็นความทุกข์ ซึ่งมันก็มีแต่ ราก ของความทุกข์ที่ปลูกฝังเข้าไป พร้อมที่จะขึ้น เป็นต้นออกดอกออกผล ให้เราเน้นได้รับผลของมันพระยธรรมเอ๋ย สิ่งทั้งหลายเหล่านั้น จึงยังไม่สามารถ ที่จะทำให้เรา พ้นทุกข์ได้เลย หากว่าเรานี้ ยังจมอยู่กับมัน บุคคล ผู้ที่ยังมีความโลภอยู่ ยังอยากจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ ยังปรารถนา ที่จะมี สิ่งต่างๆทั้งหลาย มาเป็นองค์ประกอบ เพื่อเสริมเติมแต่ง ให้แก่ตน พระยาธรรมเอ๋ย ความยึดติดยึดมั่นถือมั่นต่างๆย่อมก่อเกิดขึ้น ความทุกข์จากความอยาก อยากได้สิ่งนั้นอยากได้สิ่งนี้ ก็จะเกิดขึ้น ความดิ้นรนเร่าร้อนต่างๆ ก็จะเกิดขึ้น และบางที ก็นำพาตนไปสร้างกรรม ชั่วทั้งหลาย เพื่อให้ได้สิ่งนั้นมา สิ่งนี้มา โดยไม่คำนึงนึกถึงความถูกต้องท้ายที่สุด จึงต้องไปเบียดเบียนบุคคลผู้อื่น และการสร้างกรรมชั่วนี้ ก็เป็นเหตุของทุกข์ลูกเอ๋ย ทุกข์ตั้งแต่ต้องคิดต้องทำต้องวางแผน ทำไปแล้วก็ทุกข์ใจอยู่ตลอด กลัวว่าเขาจะมาทำคืนบ้าง ทำไปแล้ว ก็ต้องมานั่งชดใช้กรรม ที่ตนเคยก่อ ที่ตนเคยทำสิ่งเหล่านี้ คือกองไฟ ของความโลภ บุคคลผู้ใดก็ตาม ที่ยังไม่ถอดถอนความโลภออกจากตนนั้น ไม่มีทางหรอกลูก ที่จะได้ ความสุขที่แท้จริง มีแต่ จะพาตนนั้น ไปให้จมทุกข์อยู่กับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น คนที่ยังมีความโกรธ เมื่อโกรธขึ้นมา ตนเองก็ร้อนเป็นไฟ ควบคุมสติไม่ได้ ก็แผดเผาในตนเอง และแผดเผาบุคคลผู้อยู่ใกล้อยู่ร่วม ความโมโห ส่งผลให้ไม่มีสติ คนไม่มีสติ ก็จะพูดจะคิดจะทำ ในสิ่งที่ไม่ดีผิดพลาดไป เพราะความโกรธของตน จึงสร้างปัญหาต่างๆมากมาย กลับคืนมาสู่ตนบางคน เพราะโกรธมาก ฆ่าพ่อฆ่าแม่ของตัวเองก็มี เพราะแรงแห่งความโกรธ บางคนโกรธมาก ต้องทำร้ายทำลายเข้าของ เพราะแรงแห่งความโกรธนั้น ก็จึงยังมีเหตุของความทุกข์เหล่านี้ เกิดขึ้นอยู่ข้างในนั้น ในความโกรธ จึงไม่สามารถมีความสุขได้หรอกพยาธรรมเอ๋ย หากว่ายังไม่ละไม่ทิ้งจากมันเสีย บุคคลผู้ที่ยังมีความหลงอยู่ หลงในร่างกายตน หลงในร่างกายของผู้อื่น หลงในคำชื่นชม หลงในคำสรรเสริญต่างๆทั้งหลาย ลุ่มหลงกับสรรพสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น บุคคลที่ยังมีความลุ่มหลงนั้น ความลุ่มหลงของตน อาจทำให้ตนนั้น ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อสิ่งนั้น เพื่อสิ่งนี้บางคน หลงคนรักมาก จนต้องยอมทิ้งพ่อทิ้งแม่ หนีตามเข้าไป บางคนลุ่มหลงมาก หากไม่ได้อยู่ด้วยกัน ต้องถึงขนาด ฆ่าตัวตาย ทิ้งพ่อแม่ไป บางคน หลงภรรยาหลงสามีมาก จนต้องทิ้งพ่อทิ้งแม่ บางคนลุ่มหลงในอำนาจ จนลืมคนรอบข้างไปทั้งหมด ลืมนึกถึงความรู้สึกของเขา โดยใช้แต่อำนาจของตน มากดขี่บุคคลผู้อื่น โดยไม่รู้ตัว สิ่งเหล่านี้คือความทุกข์พระยธรรมเอ๋ย บุคคลผู้ใดก็ตาม ที่ยังไม่นำพาตนให้ห่างไกลจากเชื้อเพลิง จากกิเลสและตัณหาเหล่านี้ บุคคลผู้นั้น จึงหาความสุขไม่เจอพยธรรมเอ๋ย ไม่เจอเพราะว่า กิเลสตัณหานั้นคือต้นเหตุของความทุกข์ ตราบใดก็ตามที่เรายังกำมันไว้อยู่ เราก็ยังคงเป็นทุกข์อยู่ ทุกข์เพราะความรักบ้าง ทุกข์เพราะความโกรธความโลภและความลุ่มหลงบ้าง ทุกข์ใจ อยู่กับมันเสมอ จึงหาความสุขไม่เจอพระยธรรมเอ๋ย เหตุใดจึงพูดเช่นนี้เล่า ทั้งที่บางคนเขาก็อาจจะรู้สึกว่า เขาก็มีความสุขดี แต่แท้ที่จริงแล้วพระยธรรมเอ๋ย บุคคลเหล่านั้น เขายังไม่เจอความทุกข์ที่ซ่อนอยู่ในความสุขอันจอมปลอมนั้นต่างหากเล่า ในความเป็นจริงแล้ว ความสุข มันไม่มีอยู่จริงเลย มันเป็นเพียงสิ่งที่เรา ตั้งความคิดสมมุติว่าเป็นสุขเท่านั้น ในความเป็นจริงแล้ว ถ้าเราไม่สุขเลย เราก็อาจจะไม่เจอความทุกข์ เพราะเราไม่ได้สนใจในความสุข เราจึงไม่เจอความทุกข์ บุคคลผู้หนึ่ง ที่เขาสนใจให้ความสำคัญกับความสุข เมื่อความสุขของเขานั้น ผ่านเข้ามา เขาก็จะเป็นสุขมากและดีใจมาก แต่แล้วเมื่อมันผ่านไป ก็จะดิ้นรน ทุรนทุราย เพราะว่าเขานั้น เป็นทุกข์มาก ที่ความสุขนั้นจากไป สุขเท่าไหร่ ทุกข์มากกว่านั้นเป็นร้อยเท่า เปรียบเสมือนบุคคลผู้หนึ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิต หรือได้สิ่งของสิ่งหนึ่ง ที่ตนนั้นให้คุณค่ากับมันมากที่สุด จึงเกิดความสุขมากที่สุด แต่แล้ววันหนึ่ง มันต้องจากไป เพราะทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งอยู่บนความไม่เที่ยงแท้ ความสุข กลับกลายเป็นความทุกข์ เมื่อพลัดพรากจากสิ่งเหล่านั้นไป ทุกข์ยิ่งกว่า ยิ่งกว่าความสุขร้อยเท่าทวีคูณในสิ่งที่ได้รับมา และความสุขนั้นก็เลือนลางหายไปกลับกลายเป็น ความทุกข์ สิ่งเหล่านี้แหละลูกเอ๋ย ที่เรียกว่าความสุข ในกิเลสตัณหานั้น ในความเป็นจริงแล้ว มันไม่มีลูกเอ๋ย มันมีแต่เพียงสิ่ง ที่เรายังหลงอยู่ ยังยึดติดอยู่ ยังปรุงแต่งยังคิดให้ความสำคัญกับมันอยู่ และแน่นอนว่า เราก็ยังคงต้องทุกข์อยู่อย่างนั้นเอง พระยาธรรมเอ๋ย และกิเลสตัณหานั้นไม่ได้สร้างแต่เหตุของทุกข์ให้กับเรา ในทางใจ คือความต้องการ ความปรารถนา ความอยากได้อยากมีอยากเป็นสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น เท่านั้นพระยาธรรมเอ๋ย กิเลสและตัณหา ยังเป็นเหตุของทุกข์ในทางกายอีกด้วย ตราบใดก็ตามที่เรา ยังไม่หลุดไม่พ้นไม่ยกตนเองให้ดับจากกิเลสตัณหาเหล่านั้นไป เราก็ยังคงต้องมีร่างกายนี้อยู่ กายหยาบที่เป็นกายของมนุษย์บ้าง กายทิพย์ที่เป็นกายของเทวดานางฟ้าบ้าง เมื่อเรายังมีที่ตั้ง แห่งกายนี้ ร่างกายของเรา ก็ยังคงต้อง เสื่อมไปสลายไป เมื่อมีกายนี้ มันก็หนัก มันก็เหนื่อย เหนื่อยเพราะต้องมีของทั้งหลาย ที่เป็นของของเรา ต้องมีหน้าที่ของเรา ต้องมีการเจ็บการป่วย การแก่และการตายเกิดขึ้น ในร่างกายของเรานี้ อาจจะมีเชื้อร้ายเกิดขึ้นทำให้เราต้องทุกข์ทรมานกับมัน แม้แต่กายของนางฟ้าเทวดาเทพบุตร กายของกายทิพย์เหล่านั้น ก็ยังคงต้องทำหน้าที่ต่างๆยังคงต้องแสวงหาบุญกุศล และยังคงต้องดับไปจากกายนั้น เมื่อครั้งมาเกิด สิ่งเหล่านี้ ทุกข์เพราะในกาย กายต้องดับไปต้องไปเกิดเป็นมนุษย์ ก็เป็นทุกข์ทรมานที่ต้องสลาย กายทิพย์ที่สวยงามนั้นไป บางที ทำไปทำมา เราอาจต้องไปเกิดอยู่ในกายของสัตว์ต่างๆบ้าง ต้องไปเกิดอยู่ในนรกเกิดเป็นเปรตอสุรกาย กลับมาเกิดเป็นวัวเป็นควาย เกิดเป็นช้างเป็นม้า เกิดตามกรรมของตนอีก และทุกข์ทางกายนั้น ก็ทุกข์เพราะยังครอบครองกายต่างๆอยู่ เมื่อยังมีที่ตั้งของกายอยู่จึงยังมี หน้าที่ที่ต้องทำต้องเป็น มีความยึดติดยึดมั่น สิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น เป็นเหตุของความทุกข์ ที่มาจากการมีร่างกาย ถ้าเราไม่มีร่างกาย เราก็ไม่ต้องมีหน้าที่ ไม่มีพันธะผูกพันอะไร ไม่ต้องดิ้นรนขวนขวายเพื่อจะกิน เพื่อจะได้มาปรุงแต่งร่างกาย สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ คือการที่มาจากร่างกาย และร่างกายของเรานี้ ก็ยังต้องเจ็บต้องป่วย ต้องเสื่อมต้องสลายไป คือความทรมาน ที่อยู่ในกายอีก พระยาธรรมเอ๋ย กิเลสตัณหานั้นเป็นต้นเหตุของความทุกข์เหล่านี้แหละลูก บุคคลผู้ใดก็ตาม ที่ยังพัวพัน ติดอยู่กับมันอยู่ บุคคลผู้นั้นจึงไม่สามารถมีความสุขได้ เพราะเหตุเหล่านี้แหละลูก ฉะนั้นหากใคร ที่ปรารถนาจะพบความสุขที่แท้จริง จึงควรสละ และดับมัน ให้ห่างจากเรา ยกตนออกจากกิเลสตัณหาเสีย จึงจะได้พบ กับความสุขที่แท้จริง คือการไม่มี การไม่เกิด การไม่ยึดติดไม่ลุ่มหลง ไม่ปรารถนาสิ่งใดและไม่ไม่ปรารถนาสิ่งใด สิ่งทั้งหลายจะเป็นกลางกลาง เมื่อพบความเป็นกลาง ระหว่างความสุขกับความทุกข์แล้วนั้น จิตใจของลูกก็จะสงบพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง
สาธุ